สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นครับ ตอนนี้มา หาหมายดักหนูครับว่างๆเพิ่งแขวะร่องน้ำนาเสร็จครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เย็นๆก็เลยมาหาหมายดักหนูครับ หลังจากที่ห่างหายจากการดักหนูไปหลายวันครับ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ ข้างๆพอดี มีเขามาถมดินครับ นี่ครับ หมายเป็นนาก็เกี่ยวข้าวนานะครับ ลูกข้าวเริ่มขึ้นแล้ว ติดบ้านคนเลยครับ หมาเยอะมากไม่รู้จะ <laughs> รอดหมาหรือเปล่าแต่หนูมีครับ เอารถลุยมาได้แค่นี้ครับ นี่ครับ ทางหมายแรกครับ เห็นรูลื่นๆเลยครับ น่าจะเป็นหนูครัวครับ ตัวไม่ใหญ่มาก ครับ ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน เดี๋ยวหาดักไว้กลับมีประมาณ10หลังครับ นี่ครับ เป็นคันนากลางนาเลยครับ หมาก็เยอะครับ หมายมันหายากแล้วครับ เลยเสี่ยงมาดักดูครับ คราวที่แล้วลองมาดักไป3หลังได้ไปตัวหนึ่งก็ตัวสวยอยู่ครับ หนูครัวตัวเบ้อเร่อเลย มันๆเลยครับ ไปครับ เด็ดก็ เนี่ยครับมันเป็นคันนา คันนาก็กว้างครับรอย รถมาเข้ามาได้ครับ แต่เขาเพิ่งวางท่อเสร็จ หญ้าเลยรกๆครับ นี่ครับรอยวางท่อใหม่ ท่อระบายน้ำซ้ายขวานะครับ นี่ครับเจออีกรูนะครับ ทางมันเป็นทางเก่าๆครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะเนี่ยครับเป็นทางวิ่งเลยข้างใน ลองเสี่ยงไว้ครับ พอดินมันแข็งดินมันแห้งแข็งมาแล้วครับ ผมเลยไม่รู้ว่ามันใหม่หรือเก่านะ เนี่ยครับข้างๆมีรอยทางวิ่งอยู่ครับ เนี่ยครับออกนี่ แต่ตรงนี้มันโล่งครับ ข้างๆมันโล่งหมดเลย เปอร์เซ็นต์ได้ผมเคยดักแล้วมันไม่ค่อยกินครับโล่งๆอย่างเงี้ย เลยมาดักข้างบนดีกว่าครับรอยมันวิ่งไปวิ่งมาเผื่อจะได้ตัวครับ เดี๋ยวลองเสี่ยงตรงนี้สักหนึ่งอันครับ น่าจะมีลุ้นครับได้กินน่าจะมีกินอยู่ โอเคครับ ครับมันรกๆก็แตกๆสักหน่อยครับ ทางวิ่งไปซ้ายขวาครับซ้ายขวาเอี้ยวไปหารูฝั่งนี้ครับ มันเป็นทางแยกครับมันได้กลิ่นน่าจะมาเนี่ยครับ ลงๆสักหน่อยครับ กันหญ้ากันอะไรเวลามันเหยียบมันจะได้ไม่ดีดครับ กลับก็เก่าแล้วครับ เริ่มอ่อนมันแล้ว นี่ครับ ปั๊บโดนแน่ครับ มีตัวไม่น่าพลาดเนี่ยครับทางลื่นเลยฝั่งนี้ปื๊ดไปนู่นครับ เยี่ยมครับขอให้หมานขอให้หมานครับไปครับ เนี่ยครับรอยคุย อุดรูไปแล้วครับ ตัวไม่น่าอยู่แล้วมั้ง อันนี้รอยคุยนะครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ มันโล่งๆนะครับ ผมไม่รู้จะดักไงดักแล้วมันไม่ค่อยกินครับแบบเนี้ยแถวบ้านผมนะแต่ที่อื่นไม่รู้นะ วันนี้รอยวิ่งหรือเปล่าครับนี่เป็นรูๆนี่ เนี่ยปื๊ดมาเนี่ยครับ เนี่ยน่าจะใช่ครับรอยวิ่ง วิ่งมาจากรูเมื่อกี้ครับ น่าดักมากครับ บ่วงก็เสียบไม่ได้ครับดินแข็งโป๊กเลย เดี๋ยวถ้ากลับเหลือเดี๋ยวลองมา ซ้ำแถวๆนี้สักอันครับเนี่ย เผื่อจ่อหน้ารูเลยครับ นี่ครับ ลื่นเลยครับ วิ่งปื๊ดขึ้นไปนู่นครับข้างบนขึ้นออกไปนู่น โอ้โหเยอะมากครับ รอยมันรกด้วยครับเนี่ยไม่มีใครมาดักหมามันกวนครับ อยู่ใกล้บ้านคนบ้านนี้เขาพี่เขาเลี้ยง หมาเยอะมากเป็น10 ตัว <laughs> ผมยังเสียวๆกลับผมอยู่เลย ได้หนูมันได้กลิ่นมันจะเอาไปทั้งกลับแล้วครับดูแล้ว นี่ครับนี่กระทางลื่นเลยครับนี่ เดี๋ยวลองดูครับ มาลุ้นกันอีกทีตอนเช้าครับ เยอะมากครับถ้าบ่วงนี้นี่ ดักทุกอันเลยนะได้แน่ครับ นี่ครับนี่ลอยมานี่ ปืดลงมานี่ครับ ทางขาวๆครับ มีตัวนะครับเนี่ย แต่ดักยากครับกับเหล็ก ต้องหาดักหน่อยนะทุบๆงั้นนะพอได้ตัวง่ายหน่อยครับ เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับ ฝากติดตามผลงานนะครับไปครับลุ้นกันอีกทีตอนเช้าครับ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เหลือหลังสุดท้ายครับพอดีมันเหลือ ขากลับแวะเลาะข้างคลองครับเผื่อจะได้ของกินครับ เห็นหญ้าพุ่มๆครับนี่ครับ ทีเด็ดครับ นี่รอยกัดครับ นี่ครับรอยกัด น่าจะเป็นหนูแผงมั้งครับนี่ นี่ครับรอยหญ้าลาบๆนี่ ไม่รู้หนูแผงหรืออะไรนะผมว่าหนูแผงนะ นี่ครับรอยมันเดินมันไม่มีรอยกัดมากมันเป็นรอย หญ้า ล้มๆนะครับหญ้าลาบๆเนี่ย นะครับรอยกัดเต็มเลย ดักไงเนาะ ครับรอยกัดเต็มเลย น่าจะลงมากินน้ำนะครับเนี่ย น่าจะอยู่พุ่มข้างในข้างบนนะครับมองไม่เห็นรู เดี๋ยวดักเสียงดักไว้ตรงนี้สักหลังครับ เผื่อมีลุ้นครับเผื่อมีลุ้น สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ มายำหนูครับหลังที่ได้ดักไว้เมื่อวานครับโหเช้านี้อากาศ เย็นๆเลยครับหมอกลงเลยขาวๆเลยครับ มาลุ้นมาตามเชียร์ไปด้วยครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะรอดหมาหรือเปล่าครับใกล้บ้านคนเนี่ย หมาเยอะครับ เหมือนครับหมามันหาน้อยแล้วด้วยไม่รู้จะลงตรงไหนครับ เห็นว่ามีร่องรอยเยอะครับหมายสวยครับแต่ว่ามันใกล้บ้านคนเฉยๆครับจะหมานไม่หมานจะโดนไม่โดนไปตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยครับไปกันเลย Let's go นะครับหลังแรกที่รีวิวให้ดู ดักหน้ารูเลยครับ โดนไม่โดนไม่รู้อะ หมายสวยครับดักไว้ก่อน ชึบ ไม่โดนครับอันแรกดู นี่รอยเอาหอยมากินครับนี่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  นี่เอารูมาอยู่เนี่ย โอ้หมายยังสวยอะ นี่ครับ ทางอย่างลื่นอะ ไม่ได้ตัวครับ เสียดายจัดโหรูนี้มั่นใจเลยนะรูแรก <laughs> ประเดิมมาก็เฮลซะแล้วเอาแล้วหลังไม่ดีแล้ว ดักไว้ประมาณ10 หลังครับ10 หลังคุณภาพหรือเปล่าไปครับตามลุ้นไปด้วยกัน อันแรกก็พุดซะแล้ว นี่ครับรูให้พุนเลยที่ถ่ายไปเมื่อวานครับหอยทากมันยังไงไม่รู้เต็มเลยเนี่ย นี่ครับหอยทาก4 ตัว 5 ตัวเลย โอ้นี่ครับหอยทากออกมาจากรู น้ำค้างน้ำหมอกมันลงเย็นด้วยครับ โอ้นี่หอยทากเยอะเลยครับมาไงเนี่ย กินได้ป่ะเนี่ยโอ้โหเต็มไร่เต็มนาเลย นี่ครับทางที่สวย ครับตามลุ้นไปด้วยกันอันนี้จะโดนไม่โดน หวังว่าจะโดนนะครับ หวังว่าจะโดนนะครับ ปวดร้าว นี่ครับทางแยกมาเลยเนี่ยปื๊ดมานี่ครับ น่าจะโดนมากครับแต่ไม่โดนอ่ะ แปลกครับ ทางยังสวยครับรูก็รอยคุย รอยคุยรอยเก่าครับแต่รอยคุยรูใหม่ๆเลยพอฝนมันตกมาฝนมันปล่อยมามันก็คุยใหม่ที แต่ไม่โดนนะครับ หลังไม่ดีแล้ว หลังที่2,000ไป โอ้ดูครับ รอยกัดข้าวกัดหญ้าแหลกเลยครับนี่ ตัวมีแน่ครับนี่ดูขี้มันครับ โอ้ตัวมีแน่ครับนี่ดูกัดแหลกเลย อย่างนี้มันโดนฟ้าผ่าฟ้าผ่าก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับฟ้าผ่ามันเป็นอันน้อยๆอ่ะ หนีบไม่ค่อยอยู่ครับทำไมการคอเนี่ยเอาไม่อยู่เลย บ่วงก็จิ้มไม่ได้ครับ แต่ไม่เข้าเหยื่อครับนี่ครับ ลอยมา ไม่เข้าเหยื่อเฉยเลย แปลกใจแปลกใจ เสียดายครับตรงนี้มีตัวแน่แต่ไม่โดนครับ ไปครับ เนี่ยครับรอยแมคโครมาฝั่งท่อระบายน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยหมายสวยมันหญ้ารกๆครับเป็นถนนเข้านาครับเก่าๆ แต่รอยมันใกล้ๆบ้านคนมันรอยมีหมาคุยอยู่ครับ ไปดูครับ นะครับ แล้วกัดหญ้าเมื่อคืนเลยครับนี่ ขี้ขาวๆหนูครัวหรือเปล่าครับนี่ กัดข้าวเมื่อคืนเลยครับนี่กัดต้นข้าวเมื่อคืนเลย เมื่อวานไม่มีนะครับเนี่ย ตัวมีแน่ครับ ว่าเราจะเอามันได้หรือเปล่า โอ้นี่ครับกัดให้เละเลย น่ามาก นี่ครับทางปื๊ดมานี่ นี่ครับกัดแหลกเลยครับ โอ้ นี่ทางลื่นแล้วถ้าดินอ่อนต้องหน่อยนี่ถอยบ่วงมาเสียบนี่น่าจะได้เยอะครับ นี่ รูใหญ่นะครับนี่ถ้าเป็นครัวก็ครัวใหญ่เลยครับ ครับ ลุ้นตัวนี้เป็นไง เป็นไง นั่นไหมเอามันมุนครับ มุนครับยังไงตัวอยู่ไหม เอา ตัวไม่อยู่ โอ้โห ดินแหลกลานครับ ลั่นครับแต่นี่ฟาง <laughs> ต้องใส่มันโดนน้ำโคงน้ำค้างครับแล้วฟางมันร่วงไป ฟางร่วงไปโดนก่อนพอฟางร่วงไปโดนปุ๊บหนูดิ้นแล้วมันไม่แน่นนะครับ โอ้เสียดายครับนี่ทาง นี่ครับทางปื๊ดมันนี่ครับ ทางไหลแยกไปงุ่นครับ โอ้ผมว่านี่ ขวาง แหวกใกล้ๆทางนะครับมั่นใจมากเลยนะเนี่ยทางใหม่ๆครับตรงนี้หลายตัวครับเนี่ย ไม่โดนครับ โอ้โหลั่น ตัวน่าจะหลุดนะครับเนี่ยพอมันหนีบฟางแล้วมันหลวมครับหนีบไม่แน่น โอ้เสียดายครับ ได้แค่เสียวครับสามหลังพันไปยังเสียวอยู่ครับ ไปครับจะโดนตัวไหมหนอ รางไม่ดีกันแล้วสิ <laughs> เนื้อที่มันกัดมาปื๊ดยาวมานี่ครับวิ่งในร่องนะ นี่ยาวนี่ครับแต่ดินมันแข็งครับเนี่ย แต่ลองเอาฟ้าผ่ามาฟ้าผ่าก็เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับมัน อ่อนมั่งพังมั่งอะไรมั่งครับ ตัวเยอะครับแต่เอาตัวยากจัง เลเวลเรายังไม่สูงพอครับ <laughs> สะสมประสบการณ์อีกแล้วมั้งเนี่ย มาหลังนี้ ชึบ หลังนี้ก็ไม่โดน นี่ครับขึ้นลงทางให้เลื่อมเลยซ้ายขวานะครับ ติดกับคันถนนนะครับนี่ เลาะไปเรื่อยเนี่ยรอยมันกัดรอยมันคุยนะครับเลาะยาวไปเรื่อย เลาะยาวสองฝั่งเลยครับ แต่ไม่โดนครับ ไอ้ที่ลั่นก็ไม่ได้ตัวครับไอ้ที่สวยก็ไม่โดนครับ เอาแล้วเอาแล้ว เนี่ยทางมาเลาะมาเลยครับเนี่ยเลาะตลอดข้าง ที่เป็นถนนเข้านานะครับนี่รอยกัดเก่าๆครับ กัดใหม่ๆก็มีนะครับเนี่ย เลาะมาตลอดนาเลย มันน่าโดนครับมันน่าโดน เนี่ยรอยขึ้นลงปื๊ดขึ้นมาข้างบนผมดักตรงนี้ไว้หลังนึง ตรงนี้ไว้หลังนึงครับไม่รู้จะโดนป่ะนะ ไปครับ เหลือไม่กี่หลังแล้วอันนี้โดนไหมอันนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ครับ รอยคุยดินขาวเลยนี่เป็นทางออกมานะครับเป็นรูข้างในครับ ผมแหวกใส่ไว้ไม่โดนครับอันนี้ เสียดายครับ ไอ้ดักทางขึ้นเลยครับ ผ่านไปผ่านมาน่าจะเห็น โอ้โหอันนี้ก็ไม่โดน โอ้ยวันนี้ไม่ใช่วันของเราสิมั้ง เนี่ยมันลื่นเลยทางซ้ายขึ้นลงมาข้างล่างเนี่ยซ้ายขวาครับ เนี่ยลงมาข้างล่าง ตัวน่าจะมีอยู่ครับมันมีรอยกัดรอยคุ้ยอ่ะ แต่มันไม่กิน เนี่ยครับรอยกัดคุ้ยมา สองข้างทางเลยครับ ต้องเปลี่ยนเหยื่อครับถ้าไม่ได้ตัวเลยต้องเปลี่ยนเหยื่อตัวยังมีแน่ครับ คราวที่แล้วเรามาดัก3หลังครับได้ตัวนึง หนูครัวครับ โหมันย่องเลยตัวใหญ่นะครับ 3-4 ขีดครับหนูครัวถือว่าใหญ่เลยครับบ้านผม 3-4 ขีดเนี่ย อ้วนตึ๊บเลยครับขนาดลอกหนังน้ำมันยังติดเต็มนะครับเหมือนหนูเลี้ยงนะครับอ้วนตึ๊บ เหมือนหนูหน้าหนาวเลย นี่ก็อากาศเย็นๆครับนี่หมอกลงเลย ครับตามลุ้นตามเชียร์ด้วยกัน จะแห้วไหม จะตีไข่แตกไหมจะได้คั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ครับถือว่ารับชมบรรยากาศครับตามลุ้นตามเชียร์ด้วยนะครับ สะสมประสบการณ์มาครับได้มากได้น้อยก็ถือว่าได้ออกมาแล้วครับพอได้เสียวพอได้ลุ้นครับ ว้าย พอได้ลุ้นเนี่ยครับทางขึ้นไปเนี่ยทางขึ้นลงเลยเนี่ย มันมีตัวเนี่ยแต่มันกินหรือเปล่าเนี่ย ชแวบชแวบป๊าบเขาให้ แห้วอีกแล้ว เนี่ยครับทางคุยข้างในนี่เป็นร่องไปเลยนี่ เนี่ยร่องออกมาข้างนอกนะ ไม่ได้ตัวครับ นี่มันกลัวหมาได้กินหมาแล้วไม่รู้นะใกล้บ้านคนหมาเป็น10ด้วย คราวที่แล้วผมลองดักตรงนู้นครับ ร่องเดียวกันนี่แหละครับ ทางเดียวกันเลย3หลังนี่1ตัว อันนี้ก็ยังแห้วอยู่ครับ <laughs> ยังรักษามาตรฐานความแห้วไว้อยู่ <laughs> ต้องใส่ใจแห้วจะบ้าคนนี้เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับ นี่ครับอากาศเย็นๆหอยทากออกมาเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ผมเจอเป็น 20-30 ตัวแล้วครับนะเฉพาะร่องนี้ร่องเดียวนะครับ เนี่ยออกปีนป่ายเต็มเลยครับ ไม่รู้เอาไปทำประโยชน์อะไรได้หรือเปล่านะนี่ครับลูกมัน ผมยังเคยเอากับฟ้าลั่นมาดักครับแต่ไม่ใช่นาทุ่งนี้นะ หอยทากเหยียบอีก หอยทากเหยียบกับฟ้าลั่นครับอย่างฮา หนีบกระดองแตกขาฟ้าลั่นอยู่งั้นนะครับ ไอเราก็นึกว่ากลับล้มนึกว่าได้หนู ที่ไหนได้ หอยทาก มาครับ นี่จะเป็นไง ทางก็สวยทำไมไม่ได้ตัวนี้ อุ๊บ ฮึบ ทางลื่นเลยครับแต่นี้ไม่ได้ตัวอีกแล้วโอ้ย มาดิดอะไรตอนนี้เนี่ย เนี่ยมันเป็นร่องไปเนี่ยในป่าหญ้าดอกนะ ไม่โดนครับ สงสัยวันนี้ จะได้เก็บเลเวลสร้างเสริมประสบการณ์ครับ เหลือกี่หลังเนี่ยหลังสองหลังมั้งเนี่ยไปครับ เนี่ยครับมันเป็นหญ้ารกๆเนี่ยหนูมันชอบอยู่ตรงกลางนะครับนี่เป็นร่องนะครับร่องลื่นๆเลยนะ น่าจะวิ่งทุกวันนะครับ นี่ครับ เนี่ยมันมีตัวนะครับมีตัว1,000,000%เลยเนี่ย ดูมันกัดข้าวนะครับ แต่มันไม่ได้ตัวครับ ถ้าเอาเหยื่อสดพวกหอยพวก มันพวก ข้าวโพดผมลองแล้วมันมดขึ้นก่อนตลอดครับไม่รู้เป็นไร มดแดงฮะ มดแดงไฟครับเพราะว่าหมายมันเป็น แห้งๆเงี้ยมดแดงไฟชอบขึ้น มาครับ อย่างนี้ ขอหน่อยนะ ไม่เอาครับ เน่งๆเลย เนี่ยครับทางลื่นเลยเนี่ยทางลงมาเนี่ยครับที่มากัดข้าวเนี่ย ผ่านแต่ไม่เอาครับ เนี่ยรูไม่น่าจะอยู่ข้างในเนี่ยครับ โอ้โห หมายังสวยอะไม่ได้ตัว ผมละงึด นี่ครับ ทางมันคุยนี่หากินตลอดทางนะครับ ดงหนูนะครับนี่ดงหนูครัวนี่1รูครับ นี่ครับลื่นๆมีขี้ด้วยครับนี่รอยกัดหญ้าครับ นี่ครับ2รู3รูข้างบนนี่ครับลื่น ดูสวยๆครับ4รู นี่ครับ ตลอดแนวครับ นี่ครับ นี่ครับ อ้าว โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้แล้วหลังสุดท้ายครับโอ้โหกระเด็นออกมาข้างนอกเลยครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้ว นี่ครับรู โอ้ยนี่ก็รู้ครับนี่ รูเป็น10เลยครับนี่ล้อข้างๆนี่ตลอดแนวแล้วครับนี่ เดี๋ยวค่อยไป <laughs> กู้เมื่อกี้ครับเห็นตัวแล้ว อ๋อนี่ครับขี้เป็นกองนี่อันนี้ขี้ดำๆกลมๆไม่รู้หนูอะไร เนี่ยออกมากัดต้นข้าวนะครับโอ้โหนี่ กัดกองแล้วครับ นี่ครับรูมัน อันนี้รอยหมาคุยนะครับ เอาละครับอย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้ว โดดเด่นเห็นแต่ไกลครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว นี่ครับทางมันขึ้นจากข้างบนนะครับเฮ้ยขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ เลาะปื๊ดมานี่ครับนี่ครับทางยับยับนี่ลงไปนี่ครับ เข้าไปนู่นครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวครับเอาละรางวัลปลอบใจครับ หมูอ้วนตุ๊บเลยครับ แต่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยมันเป็นหนูครัวนะผมว่านะแต่คราวที่แล้วมันก็ได้หนูครัวแบบนี้ครับแต่ปลายหางมัน ขาวๆครับ ผมไม่รู้ว่าหนูอะไรบ้างนะแต่ขามันน้อยๆครับน่าจะเป็นหนูครัวไม่น่าใช่หนูพุกใหญ่ครับ เอาละปลอบใจหนึ่งตัวครับ หมดแล้วครับ10หลังได้หนึ่งตัวแล้ว ทิ้ง มันเหลือกับอันนึงครับ ไปล่อๆข้างคลอง ดักไว้หนึ่งอันครับอันนั้นน่าจะเป็นหนูแผงมั้งผมว่า ไปลุ้นครับว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัว เหลืออันสุดท้ายครับเก็บตกครับ นี่ครับ หมายเป็นข้างห้วยข้างคลองครับ หญ้าราบๆมันน่ามีตัวครับรอยกัดรอยอะไร ไม่จะได้ตัวเปล่าครับ ไม่เอาครับ ผมว่าน่าจะเป็นหนูใหญ่เลยนะ นี่ครับ ไม่เอาเฉยเลย เห็นทางมันใหญ่ๆครับนี่รอยกัดหญ้าครับ นี่ครับกัดหญ้า มันออกมาจากในโพรงนะครับในโพรงหญ้านะข้างคลองนะครับอยู่ในนี้แหละ ไม่เอาครับ แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา นี่ครับ ผลงานวันนี้ หนูโทนครับ <laughs> 10 หลังครับเป็น10 รูเลย มีลั่นบ้างมีเสียวบ้างครับได้ตัวเดียวครับ นี่ครับตีนมันไม่ค่อยใหญ่ผมว่าน่าจะเป็นหนูขัวนะ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็น คราวที่แล้วได้หางมันขาวๆอันนี้หางไม่ขาวครับ ครับอ้วนๆเลยครับน่าจะ2 ขีดครับ 2-3 ขีดถ้าได้สัก 2-3 ตัวพอคั่วครับอันนี้ไม่พอครับ ไปทำแช่ตู้เย็นไหมครับ นะครับหมายหายากหนูก็กินเหยื่อยากครับ พอได้อยู่ได้กินครับอย่างน้อยก็ ประหยัดค่าใช้จ่ายไป ค่ากับข้าวไปมื้อๆนึงครับ เก็บผสมเล็กผสมน้อยไว้ครับ ดีกว่าไม่ได้ออกครับออกมายังได้เสียวได้ลุ้นครับ ไว้ทำไว้แช่ตู้ไว้ครับ ผสมผสมพอได้คั่วค่อยเอาออกมากินครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันไปนานๆครับฝากผลงานด้วยครับ ช่องน้อยๆช่องน้องใหม่ครับ หาอยู่หากิน ชีวิตธรรมดาครับบ้านนอกหาง่ายกินง่ายครับ ขอบคุณมากครับ